นะครับ มันจะเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้น4กระบวนการ4ขั้นตอนเนี่ย มันจะเริ่มจากการกำหนดมาตรฐาน เพราะฉะนั้นพอมาในสัปดาห์นี้ การบรรยายในสัปดาห์นี้เนื้อหาประจำบทที่3ก็คืออะไรครับ ก็คือเรื่องของการกำหนดมาตรฐานนั่นเอง นะครับ การกำหนดมาตรฐานก็เอาขั้นตอนที่1นั้น เอามาเรียนรู้ในบทที่3ครับ การกำหนดมาตรฐานนะครับ อาจารย์ให้นะครับ การกำหนดมาตรฐานนั้นเนี่ยนะครับ บางองค์กรหรือการควบคุมบางประเภทนะครับ มาตรฐานนั้นไม่ต้องกำหนด นะฮะโดยเฉพาะ การควบคุมจาก ภายนอกนะเราใช้มาตรฐานสากลก็ได้นะครับ แต่นี้อาจารย์จะพูดถึงการกำหนดมาตรฐานที่อยู่ในองค์กรของเรา นะครับ การกำหนดมาตรฐานเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับ ประเภทนะครับ ประเภทของมาตรฐานนะครับอาจารย์เขียน อาจารย์ขออนุญาตหน้าต่างแชทนะครับ ประเภท ของมาตรฐาน นะครับ ค่อยๆตามที่หน้าต่างแชทไปเรื่อยนะครับ เหมือนกระดานดำนะไว้บอร์ด ประเภทของมาตรฐานใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับ ที่เราแบ่งนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ มาตรฐาน ภายใน องค์กร หรืออุตสาหกรรม อันที่หนึ่งคือมาตรฐานภายในองค์กรหรืออุตสาหกรรมที่เราต้องกำหนดขึ้นมานะวันนี้ที่เราจะเรียนรู้กันเนี่ยเราจะเรียนเรื่องของการกำหนดออกแบบมาตรฐานนะอันที่หนึ่งคือมาตรฐานภายในองค์กร แต่ละองค์กรแต่ละธุรกิจที่แตกต่างกันออกไป ธุรกิจการผลิตสินค้าเพื่อขาย ธุรกิจบริการ หรือธุรกิจ นำเข้าส่งออกนะหรือธุรกิจประเภทต่างๆนั้นอาจจะต้องมีมาตรฐานภายในที่อาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าอาจารย์จะพูดถึงโดยภาพรวมนะครับ การออกแบบของมาตรฐานภายในองค์กรใหญ่ๆนะครับ ที่สามารถใช้โดยทั่วไปในทุกองค์กรนะครับ อันที่สอง นะครับ ได้แก่ มาตรฐานภายนอก หรือนะครับ มาตรฐานสากล หรือ องค์กร ระหว่างประเทศ นะครับ อันที่สองคือมาตรฐานภายนอก หรือได้แก่มาตรฐานสากลหรือองค์กรระหว่างประเทศ ซึ่งได้แก่มาตรฐานอะไรครับ ISO เช่นนะครับ เช่น ISO นะครับ หรือมาตรฐานมอก.นะครับมาตรฐานอย.องค์การอาหารและยานะครับ มาตรฐานเกี่ยวกับการผลิต GMP นะครับการผลิต วิธีการผลิตที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานอาหารหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมยานะครับหรือการ มาตรฐานการวิเคราะห์ทางด้านเกี่ยวกับ อันตรายที่เจือปนนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ จะอยู่เราจะไปเรียนกันในสัปดาห์ที่6นะครับ สัปดาห์ที่6นะครับ อันนี้คือมาตรฐานภายนอกหรือมาตรฐานสากลองค์กรระหว่างประเทศนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับนอกจากมาตรฐานสากลหรือองค์กรระหว่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับอันที่เป็นมาตรฐานภายนอกเนี่ยซึ่งในปัจจุบันจะอยู่ใน หัวข้อในสัปดาห์ที่7นะครับ สัปดาห์ที่7อาจารย์ต้องอธิบายให้เพราะว่าเราจะได้เห็นภาพรวมของวิชานี้นะครับทั้งการบรรยายทั้ง8ครั้ง ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดของวิชานี้ว่ามันจะเริ่มจากไหนประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วมันจะไปสิ้นสุดที่อะไรใช่ไหมครับ มาตรฐานจากภายนอกเนี่ยนะครับนอกจากมาตรฐานสากลเช่น ISO ต่างๆนะครับการผลิตสิ่งแวดล้อมความรับผิดชอบต่อสังคมอะไรแล้วแต่ทางด้านผลิตภัณฑ์มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับว่าจะผลิตอะไรมาต้องมีคู่มือใช่ไหมครับต้องได้มาตรฐานเช่นผลิตสายไฟผลิตปลั๊กไฟใช่ไหมครับผลิต อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับมาตรฐานอาหารและยานะครับหรือการผลิต ที่ดีนะครับมาตรฐานว่าด้วยการผลิตที่ดีนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ยังมีเกี่ยวกับ นะครับ ระบบการควบคุมภายในนะครับ ระบบ การควบคุม ภายใน ของโคโซนะครับ อันนี้นักศึกษาอย่าเพิ่งสับสนนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ไม่ได้มาพูด course outline นี้ให้ใช่ไหมนักศึกษาปริ้นออกมาแล้วใช่ไหมครับ ปริ้นจากเอกสารประกอบในครั้งที่1นะครับ ระบบการควบคุมภายในของโคโซเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานภายนอกที่เรานำมาใช้ในการควบคุมภายใน หรือที่เราเรียกว่า internal audit นั่นเองนะครับ internal หรือ internal audit นั่นเอง ซึ่งนะครับ มาตรฐานของ องค์กรระหว่างประเทศนะครับหรือหลักของโคโซเนี่ยนะครับ เป็นหลักที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานภายนอกที่เรานำมาใช้เกี่ยวกับการควบคุมระบบภายในของเรานะครับ ส่วนมาตรฐานภายในที่อาจารย์พูดถึง ภายในองค์กรของเราเนี่ยมันก็มีมาตรฐานหลายๆด้านนะครับมาตรฐานในเรื่องของ ประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวเงินตัวเลขนะครับหรือมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ กำหนดในของ เชิงกายภาพนะครับหรือเกี่ยวกับทางด้านเชิง ปริมาณหรือสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ก็ได้นะครับที่เราจะกล่าวต่อไปนะครับอันนี้คือหัวใจหลักๆของบทนี้เลยนะครับที่อาจารย์หยิบมาให้นี่นะครับหยิบมาสรุปในการบรรยายสดในวันนี้นะครับ แม่รู้แล้วอันที่หนึ่งคือ มาตรฐานนั้นมีมาตรฐานภายใน ที่เราต้องออกแบบของเราขึ้นมาเองนะครับ หรือจะเอาของคนอื่นมาใช้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะถ้าเกิดมันสอดคล้องเหมาะสมกัน อันที่สองคือมาตรฐานจากภายนอกที่เราต้องเรียนรู้องค์กรเราถึงจะอยู่ได้ใช่ไหมครับเราต้องเกี่ยวข้องกับมาตรฐานเพื่อให้สินค้าของเรานั้นมีมาตรฐาน เป็นที่ปลอดภัยนะครับเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต่างๆของผู้บริโภคอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น มาถึงรูปแบบ นะครับ ทางด้านการออกแบบนะครับเราจะพูดถึงรูปแบบของมาตรฐานที่สำคัญนะครับอาจารย์เขียนให้นะครับวันนี้ต้องช่วยกันจดโน้ตนะครับ short note ตามอาจารย์นะครับ รูปแบบ ของมาตรฐาน ที่สำคัญ ในบทที่ 3 เนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับการออกแบบมาตรฐานนั้นจะพูดถึงรูปแบบของมาตรฐานที่สำคัญจะแบ่งออกเป็นนะครับอันที่1นะครับ อันที่1นะครับ เราเรียกว่ามาตรฐานกายภาพนะครับ มาตรฐานกายภาพ หรือ มาตรฐานเชิงปริมาณ จดให้นะครับขึ้น อันที่หนึ่งมาตรฐานกายภาพหรือมาตรฐานเชิงปริมาณ มาตรฐานกายภาพหรือมาตรฐานเชิงปริมาณนั้นก็คือ มาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับนะครับ เกี่ยวข้องกับ การวัดในระดับปฏิบัติการต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การปฏิบัติงานนะครับเช่นนะครับ เป็นมาตรฐาน วัด ในระดับ ปฏิบัติการ นะครับเป็นมาตรฐานการวัดในระดับปฏิบัติการนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับตัวเลข ที่เป็นเป้าหมายเป็นยอดขายอะไรไม่ใช่นะครับแต่นี้เนี่ยเป็นเชิงปริมาณในแง่ของระดับปฏิบัติการ ระดับปฏิบัติการคืออะไรครับก็คือหน้าที่ในไหนหน้าที่ในแผนกการผลิตจำได้ไหมครับหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการคือการผลิตทางด้าน พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ใช่ไหมครับ HR ทางด้านการตลาดใช่ไหมครับ ทางด้านการจัดการทางด้านการเงินที่เป็นระดับฝ่ายนะครับระดับหน้าที่ เป็นการวัดระดับปฏิบัติการเช่นนะครับ เช่นชั่วโมงแรงงาน ต่อหน่วย ครับ ชั่วโมงแรงงาน นะ ชั่วโมงแรงงานต่อหน่วย ครับ ของการผลิตสินค้านะครับว่าการผลิตสินค้าหนึ่ง